กิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวท่านนายกสมาคมจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณน้องๆมากๆเขาเหนื่อยนะคะแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
เขา
เราก็หวังว่าวันนี้นะฮะจะเก็บเป็นนะฮะในวันนี้จึงเป็นพลัง
มั่นคง ในชีวิต สูงสุด
ปรบมือดังๆเลยค่ะ ถ้าไม่มี
อย่างกับโลกครับ
ทดสอบดู
เป็นอะไรก็ไม่รู้
แทนนะครับเปรี้ยวนะครับสามน้ำเนี่ยทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งจืด
เราไปโดนเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตบกันเองนะ หรือไม่ได้ครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคุณอานะครับจะมาประมาณไม่เกิน10 นาทีนะตอนปลูกเราก็ โอเคพร้อมไหมครับ ที่มีเชือก นี้นะฮะขวดนี้อย่าดื่มนะครับย้ำอีกครั้งนะเราจะให้น้ำให้ต้นไม้ดื่มนะครับดินแตกเขิบ นะยูโรดินแตกเขิบนะฮะมันจะเป็นดินแตกเขิบ ก็ทำระบบดินมีคลองไส้ไก่มีระบบน้ำมีสะพานมีฝายนะฮะเตรียมไว้ให้พร้อมเตรียมดินให้พร้อมก่อนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยปลูก
เราจะฝังเนี่ยเพื่อจะให้ ตูดขวดเนี่ยเวลาฝังเนี่ยคว่ำลงอย่างนี้นะครับ เลี้ยงรากไปเรื่อยๆมันจะผ่านฤดูแล้งไปได้ตอนนี้ไอ้ไมโครไรซ่านี่ทำงานยังไง คือทำงานครับ ให้เห็นแดดด้วย
ขอขวดกันลูก
เอาขวดเนี่ยขวด
นี่
เอา
เอียงๆเลยก็ได้
เอา เชือกเนี่ยไปอยู่ตรงลากๆมาหน่อยแล้วก็ไอ้เนี่ยฝังเอียงๆหน่อยก็ได้ครับ นั่นแหละอย่างนี้เลย
ให้เจอแสงแดด
นี่
ก็ให้ขวดเจอแสงแดดนะไม่งั้นมันไม่ไปทำปฏิ
ถุงต้องจุ่ม เอาถุงมาชิงทองคำที่หน้าตรง แล้วก็เปิดช่องว่างระหว่างโคนต้นไม้อะให้มันห่างจากต้นไม้ประมาณสัก10เวลามันเกิดกระบวนการหมักระหว่างฟางข้าวปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำมันจะเกิดความร้อน มายางนาจะหายไป ท่านก็นะครับให้คนไปเก็บนะฮะเมล็ดหลุมเหลือไหม ผมหนาๆเลย ผมหนาๆ
เฮ้ยเอานี่อีก
หัวใจสำคัญของต้นไม้
หนาๆเลยรอบ
นะครับหัวใจของต้นไม้นะหัวใจ
ต้นไม้ผสมครับคือว่าเรียก วางไว้เลย เราจะเรียกไว้ตัวนี้มาไว้ที่แปลงนี้
เอาเชิญถ่ายรูปตามอัธยาศัย ไปกินข้าวเลยไหม
ขอบ้าง
แบบนึงนะฮะ
นอกจากรดต้นไม้ด้วยครับตอนนี้รดช่างภาพด้วยนะครับตอนนี้
ถือนี่ผมนะถือไม้ผมนะ ทำไปดูไป ผมไปจุ่มน้ำมาแล้ว
เห็นหนึ่ง
ทำไมเรียกต้นไม้ของพ่อว่าในหลวงท่านเสด็จไปทางภาคใต้นะครับ มีไม้ป่าแบบนี้
เลื่อนเลยหลัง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 เพียง
คลุมไปเลย นะฮะก็ได้นะฮะ
เสร็จแล้ว
แต่เนื่องจากว่าของเราเนี่ยมีปุ๋ยแห้งด้วย ปุ๋ยน้ำระหว่างโคนต้นไม้อะให้มันห่างจากต้นไม้ประมาณสัก10 เซน นะครับ
หมดแล้ว
สร้างบ้านดินด้วย ถังน้ำจะอยู่แถวๆก็จะเข้าไปโจมตีไอ้ต้นไม้เราได้ ต้นที่เราปลูกวันนั้นก็ นะครับให้คนไปเก็บนะฮะเมล็ดยางนาแล้วเอามาปลูกไว้ที่วังสวนจิตรลดา งั้นถ้าจะถอดจุ่มน้ำก่อน แล้วถอดออกง่ายเพื่อเอามารียูสอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถอดมันจะง่าย โอเคเด็กๆครับไปที่หลุมเลยฮะเลือกลงหลุมเลยลูก อยากลงหลุมไหน ผมขอยืมต้นไม้หน่อย
ดินลง
ยืม
มันจะได้ไม่
เอาไปม้วนไปข้างล่างเลยค่ะ
โอเค นี่ต้องให้ได้ระดับนี้นะครับ
ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมงาน เอามาใส่ให้ทีหลังปุ๋ยแห้งกับปุ๋ยน้ำ แต่ตอนนี้ปลูกให้ถูกแล้วก็ห่มดินให้หนาเข้าไว้ ห่มสวยๆเหมือนรูปโดนัท
พี่แดงนั่งงี้เลยเหรอ
เอาถุงมาชิงทองคำที่หน้าตรง ห่มดิน หนาๆเลยครับ